สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบล วันนี้ก็พานะครับ โมเบลพาคนสวยมาอยู่นะครับ กินตอฟางวันที่ 2 นะครับ แม่ๆ กินตอฟาง ฟางข้าว ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงนาตัวเองนะครับ นาทม นี่ก็จะมาปลูกต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กต้นน้อยๆ เมื่อวานก็เล่นกินนะครับ อิ่มพุง อันนี้ก็มาที่เดิมนะครับ กกหลักเดิม กินตอฟางข้าวใหม่ๆ นะครับ สวยๆ อันนั้นก็จะเป็นคุณยายนะครับ แม่ๆ คุณยาย คุณยายบุญมีมองมาหาโมเบลแล้ว แม่ๆ ไปแล้ว ไปแล้ว โมเบลไปแล้ว ถึงกันเด้อ มาถึงก็จัดเลยนะครับ โมเบล วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ทำพิธีตัดขนหางให้โมเบลด้วยนะครับ แม่ๆ ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนหาง โน่นนะครับ เห็นต้นไม้ไม่ได้นะครับ แม่ๆ เห็นต้นไม้ไม่ได้ คันนะครับ โมเบล ปลา บ่แม่นปลาหายแล้วบ่ ปลาข่อนครับ ปลาข่อน แม่ๆ บรรยากาศช่วงเช้าๆ อยู่กับสาวโมเบล โอ้ย คัน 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 โมเบลว่าคัน คัน แม่ๆ เอาแล้ว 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 เออ เออ สีได้ไปตามมีแห้งแต่สี สีกันแท้ขาดไปตอนนี้แหละนะ เออ เออ <laughs> ดีใจนะครับ ได้ออกมาจากบ้าน ได้ออกมาสู่บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ แม่ๆ โมเบลก็เล่นอย่างสนุกสนานเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ออกมานอนกลางวันด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ยุงเยอะ ทุกๆ วันยุงเยอะนะครับ อยู่ในบ้าน ตอนกลางคืนไม่ค่อยได้นอนอิ่มเท่าไหร่ มาหลับนะครับ แอบหลับอยู่ที่ทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นสาวทุ่งนา มาวันที่ 2 แล้วนะครับ โน่นน่ะ โน่นน่ะ แม่ๆ โน่นน่ะ โน่นน่ะ เอ้ย มึงเพิ่นเล่น มึงเพิ่นเล่น โน่นน่ะ สีทอง เอายายบุญมีมายังมึงพอ ตอนนี้ทางนู้นก็เอานะครับ ไปเอายายบุญมีมานะครับ ขึงมาดูนะครับ มาเข่งโซ่ดูนะครับ ว่ายายบุญมีผูกถึงไหน กลัวนะครับ กลัวน้องช้างถึงกัน เดี๋ยวจะทะเลาะกันนะครับ แม่ๆ กลัวน้องช้างทำเฮ็ดกันนะครับ ไปเลยโมเบล ตามใจชอบเลย สนุกสนานนะครับ ปล่อยได้เดินนะครับ เดินยาวด้วยนะครับ แม่ๆ ได้เดินสะดวกด้วยนะครับ ปล่อยใส่โซ่ยาวประมาณ 200 เมตร โซ่จักเมตรนี่พ่อ โซ่เฮาแหม <laughs> โอ้โห มาถึงก็ใส่เลยครับแม่ๆ นี่มาถึง อาโม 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 เอ้ยโม เอ้ย แม่ๆ ถึกอกถึกใจเลยนะครับพุ้นนะ <laughs> มีน้ำให้กินนะครับ ตอนกลางคืน แล้วตอนกลางวันด้วย เล่นโคลนแล้วบัดตอนนี้ ฮอดบ่ เอิ้นมาเน่น ฮึบ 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 โอ้ย จก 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 บุ๊บ เออ เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลย เออ เข่งเข้าอีกก็ได้ตั๊ว โซ่ยาวเท่าใด โซ่หนาด <laughs> ทางนี้ตื่นแล้วนะครับ แม่ๆ ทางนี้ตื่น โซ่ยาวยังว่าฮอดกันได้นี่ สุดแล้วติ สุดบ่ เออ เข่งเข้าโลดพ่อ หมู พ่อ หมูแล้วยันถึงอยู่ใดนั่น พ่อ หมูถอยเด้อ เข่งยาย เข่งยายเข้าอีก เออ ไปแล้ว ไปหาเพื่อนแล้วนะครับแม่ๆ โมเบล สาวอ้วน เราจะนะครับ เข่งโซ่คุณยายเข้าอีกนะครับ คุณยายบุญมี สำหรับคลิปนี้นะครับ แม่ๆ ก็จะขออนุญาตนะครับ แม่ๆ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ โมเบลเล่นโคลนสนุกสนานนะครับ